กลับไปเนี่ยไปหัดเซ็นให้คล่องนะ จากนี้ไป นนท์ก็ใช้ลายเซ็นนี้เป็นแล้วกัน
วางแผนไว้ตั้งแต่ต้นเลยเหรอป๊ากรมพัฒนาธุรกิจการค้า บริษัท 25 Night Club กรรมการของบริษัทมี3คน นายชานนท์รัตนเรืองชัย แดเนียลหวัง แจ็คกี้หยาง นายชานนท์รัตนเรืองชัย ถือหุ้นอยู่ตั้ง 400,000 หุ้นเลยเหรอ ลายเซ็น
อ่ะเข้ามา
ขออนุญาตครับป๊า เอกสารรายรับรายจ่ายครับ
นี่ลายเซ็นของนนท์เหรอ
อ๋อ ครับป๊า พอดีผมไม่มีลายเซ็นครับผมก็เลยเขียนเป็นชื่อลงไปเลยครับ
มาทำงานกับป๊าเป็นถึงผู้บริหารทั้งทีเนี่ยมันก็ต้องมีลายเซ็นเท่ๆหน่อยสิ จะได้ดูน่าเชื่อถือ
ครับ
ชานนท์ <laughs> ลองดูสิชอบไหม
ดีกว่าเดิมเยอะเลยครับป๊า
กลับไปเนี่ยไปหัดเซ็นให้คล่องนะ จากนี้ไป นนท์ก็ใช้ลายเซ็นนี้เป็นแล้วกัน
ขอบคุณครับป๊า ได้ครับ วางแผนไว้ตั้งแต่ต้นเลยเหรอป๊า ได้เอกสารผู้ถือหุ้นมาแล้วนะ กูใช้มือถือถ่ายแล้วก็ปริ้นออกมา
นี่เป็นลายเซ็นที่พวกมันปลอมขึ้นมาใช่ไหม
ใช่ เอกสารพวกนี้ไม่เคยผ่านตากูเลย
ดีเลย งั้นมึงเอาเอกสารที่มีลายเซ็นจริงๆของมึงมา เราจะส่งเอกสารทั้งหมดเนี่ยให้กับทนาย เพื่อหาทางพิสูจน์ว่าเอกสารผู้ถือหุ้นเนี่ยมีการปลอมลายเซ็นมึงขึ้นมาจริงๆ
ไม่มีประโยชน์หรอก
หมายความว่าไงวะ
นี่คือเอกสารรายรับรายจ่ายของบริษัท SP Business ที่กูเป็นคนเซ็นแล้วก็ส่งให้ป๊าทุกเดือน และในเนี้ย มีลายเซ็นจริงๆของกู
เฮ้ย ทำไมมันเหมือนกันจังวะ
มันจะไม่เหมือนได้ไงวะ ลายเซ็นนี้ ป๊าเป็นคนสอนให้กูเซ็นเอง ตั้งแต่กูเข้ามาทำงานกับเขาใหม่ๆ และตั้งแต่กูทำงานกับเขามาจนถึงทุกวันนี้ กูก็เซ็นลายเซ็นนี้แหละ
เสี่ยชรันเขาตั้งใจวางแผน ที่จะใช้นนท์ให้เป็นหุ่นเชิดมาตั้งแต่แรกแล้วจริงๆ
เอางี้ มึงต้องคิดมาก เอาเป็นว่าต่อไปเนี้ย มึงมีอะไรที่ต้องทำ มีอะไรที่ต้องจัดการ มึงทำได้เลย แล้วมีอะไรให้กูช่วยมึงบอก เพราะว่าวิธีเดียวที่กูจะมีอิสระได้ ก็คือกูกับป๊า ต้องจบไปพร้อมกัน